อยากช็อปอุปกรณ์เกี่ยวกับบาสเกตบอลครบถ้วนที่สุดต้องนี่เลยค่ะ Hoop Station ตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นมากมายเลยนะคะ ซื้อชิ้นแรกเนี่ยลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองชิ้น on top อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามชิ้นเนี่ยก็ on top กันไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และยังไม่พอค่ะ ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีทุกการสั่งซื้อเนี่ยลุ้นรับรางวัลพิเศษอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของพวกเรากันหน่อยค่ะ เมื่อวานก็ลืมฝากค่ะ เพราะว่ามัวแต่ลุ้น แอล เอ Clippers เดี๋ยววันนี้มัวแต่ลุ้น Brooklyn Nets เดี๋ยวลืมอีกค่ะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นลดกระหน่ำเลยค่ะ ชิ้นแรกเนี่ยลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองชิ้นเนี่ย on top อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ สาม ชิ้นเนี่ย on top อีก สิบเปอร์เซ็นต์ มากไปกว่านั้นค่ะ ซื้อครบ สี่พันห้าร้อย บาทเนี่ยได้ gift voucher อีก ห้าร้อย บาทค่ะยังฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีอีกด้วยค่ะ ทุกการสั่งซื้อเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลตอนนี้นะคะ ก็คิดอยู่ว่าอยากจะไปถอยเสื้อ giannis ออกมาสักตัวเลยค่ะไม่แน่
วันนี้นะครับหัวใจไม่ค่อยแข็งแรง อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดมินเอแล้วก็ ยี่สิบสาม Mania ด้วยนะครับ เรามาเข้าสู่เกมกันเลยดีกว่าครับ เกมชี้ชะตาของทั้ง สอง ทีมครับ ทีมอันดับ สอง Brooklyn Nets เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอันดับ สาม Milwaukee Bucks เกมที่ เจ็ด ครับ
เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ Brooklyn Nets เนี่ยปรับเปลี่ยนผู้เล่น ห้า ตัวแรกนะคะ ขยับเอาบรูซบราวน์ค่ะมาเป็นผู้เล่นตัวจริงค่ะ แล้วก็เจฟกรีนเนี่ยลงไปเป็นผู้เล่นสำรองนะคะ เปิดเกมแห่งความกดดันมาเนี่ย Milwaukee Bucks วงนอกทำงานแต่หัววัน giannis ค่ะ
ครับ
ทั้งระยะกลางวงในแล้วก็ สาม คะแนนเนี่ยก็ทำงานแต่หัววันเช่นกัน ในขณะที่ Brooklyn Nets ค่ะได้สองซูเปอร์สตาร์เควินดูแรนต์ค่ะจัดทั้ง สอง และ สาม คะแนนแล้วก็โพสต์วงในค่ะเจมส์ฮาร์เดนก็สามารถเอาฟาวเก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่องรวมไปถึงโจแฮร์ริสก็มาเกมวันนี้นะคะ ตั้งแต่เปิดเกมมาเนี่ยค่ะทุก play เนี่ยกดดันจริงๆ จบ quarter แรกเป็น Brooklyn Nets ที่ออกนำไปก่อน สาม แต้ม พอเข้าสู่ quarter ที่ สอง ค่ะ ทั้ง สอง ทีมเนี่ยเริ่มแลกอาวุธกันอย่างหนักยิง สาม คะแนนกันรัวๆโจมตีวงในกันเป็นว่าเล่นค่ะ ทั้ง สอง ทีมเนี่ยเกาะแต้มมาเรื่อยๆนะคะผัดกันทำแต้มค่ะ แล้วก็ผัดกันผิดพลาดเช่นกัน แล้วก็เป็น Brooklyn Nets ที่ได้เควินดูแรนต์ค่ะทำทุกอย่างให้แก่ทีมจริงๆเลยค่ะ
อืม
ในวันนี้ทั้งการลุยเข้าไปทำแต้มค่ะ การยิงระยะกลาง การยิง สาม คะแนนวันนี้ยอดเยี่ยมไร้ที่ติไม่มีใครของ Milwaukee Bucks ที่สามารถเอา เค ดี อยู่เลย ไม่ว่าจะเป็น Jrue Holiday หรือว่า พี เจ Tucker ในขณะที่ทาง Milwaukee Bucks เราก็ต้องชื่นชม giannis อันเทโตคุมโปนะคะ
มากครับ
ที่วันนี้ค่ะ ลุยเข้าไปเอาฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษอย่างต่อเนื่องไม่ปล่อยให้ Bucks หลุดจากเกมเลยค่ะ จบครึ่งแรกเป็น Brooklyn Nets ที่ออกนำหกคะแนน เปิดครึ่งหลังมาค่ะ Bucks เนี่ย run เจ็ดแต้มรวดกลับขึ้นมานำจากความผิดพลาดของ Brooklyn Nets เล่นเอาแฟนๆในสนามเนี่ยเครียดกันเลยนะคะ
อืม
giannis อันเทโตคุมโปค่ะ ร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง กดแต้มเป็นว่าเล่น พี เจ ทักเกอร์แล้วก็คริสมิดเดิลตันก็เริ่มมา สถานการณ์ของ brooklyn Nets เนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะคะ
อืม
มีเพียงแค่เควินดูแรนต์คนเดียวเท่านั้นที่สามารถทำแต้มให้กับทีมได้อยู่พักใหญ่ค่ะแลกหมัดกับ giannis อันเทโตคุมโปอย่างสนุกอย่างดีนะคะเนี่ยที่ได้เบรกกริฟฟินเนี่ยคอยช่วยบ้างทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับวงในแล้วก็วงนอกเจมส์ฮาร์เดนค่ะในช่วง quarter สามท้ายๆเนี่ยมั่วมากๆเลยกลับกลายเป็นมิลวอกกี้บัคส์ค่ะที่กลับขึ้นมานำหนึ่งคะแนน
มั่วมาก
หัวใจของแฟนๆเนี่ยระทึกรัวเลยนะคะทั้งสองทีมเนี่ยผลัดกันนำผลัดกันตามอยู่กว่า
จริงครับ
สิบเจ็ดถึงสิบแปด ครั้ง เสมอกันอยู่อีก เจ็ด ครั้งค่ะ แต่ brooklyn Nets ค่ะก็มีเควินดูแรนท์ที่ไม่ได้พักเลยแม้แต่นาทีเดียว เดินหน้าโกยแต้มให้กับทีมเป็นว่าเล่นค่ะ แล้วก็มาได้เจมส์ฮาร์เดนนะคะ ที่พอจะได้ลูกยากๆบ้าง ในขณะที่มิลวอกกี้บัคส์ค่ะได้จรูฮอลิเดย์ที่เงียบมาทั้งเกมจู่ๆก็มาเป็นชุดค่ะ run สิบสอง ต่อ สี่ ทั้งจรูฮอลิเดย์แล้วก็คริสมิดเดิลตันค่ะสามารถก้าวขึ้นมาช่วย giannis ได้ แต่สำหรับเควินดูแรนต์สิคะไม่มีใครที่สามารถก้าวขึ้นมาช่วยเขาได้เลย
อืม
แล้วพวกเราเนี่ยก็ได้เห็นความมหัศจรรย์ของ เค ดี ค่ะในลูกสุดท้ายท้ายเกมค่ะ ยิงพาทีมตีเสมอตอนแรกเนี่ยคิดว่าได้ สาม คะแนนแล้วแต่กลายเป็นเหยียบเส้นนะคะ
ใช่
พอเข้าสู่ช่วงต่อเวลาค่ะ ก็เป็น brooklyn Nets ที่ขึ้นนำก่อนนะคะ ด้วยการเก็บ rebound แล้วก็การเก็บฟาวล์ค่ะ แต่ก็เป็นมิลวอกกี้บัคส์ค่ะที่มีความมุ่งมั่นไม่มีถอยไม่มีหลุดจากเกมเลยนะคะ
อืม
พวกเขามีการเล่นเป็นทีมที่ดีกว่า สามารถคว้าชัยชนะไปได้แบบช็อกแฟนๆของ brooklyn Nets ทั่วโลกค่ะรวมไปถึงแฟนๆ brooklyn Nets ที่เมืองไทยที่อยู่ใน ยี่สิบสาม Mania Studio ด้วยค่ะ ช็อกไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ช็อกแฟนๆของ
ช็อก
Milwaukee Bucks เหมือนกันนะคะ เกมวันนี้ดิโอ้โหตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้แล้วใช่ค่ะ
โอ้ระทึกมาก
และผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ Brooklyn Nets ได้เควินดูแรนต์สี่สิบแปด แต้ม เก้า rebound หก assist ลงทุกนาทีของเกมทำทุกอย่างให้กับทีมแบบสมภาคภูมิ เจมส์ฮาร์เดน ยี่สิบสอง แต้ม เก้า rebound เก้า assist ยิงแย่มากค่ะ แต่ก็ทุ่มสุดตัวนะคะเบรกกริฟฟิน สิบเจ็ด แต้ม สิบเอ็ด rebound เขาเป็นกำลังสำคัญมาก ๆ ในเกมวันนี้ Milwaukee Bucks ได้ giannis อันเทโตคุมโป สี่สิบ แต้ม สิบสาม rebound ห้า assist วันนี้เราเห็นความเป็น เอ็ม วี พี ของเขามาก ๆ ค่ะคริสมิดเดิลตัน ยี่สิบสาม แต้ม สิบ rebound หก assist ห้า steal ทำทุกอย่างให้กับทีมอย่างเต็มที่ จบเกม Milwaukee Bucks บุกมาเอาชนะ Brooklyn Nets หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปิดซีรีส์ สี่ ต่อ สาม เข้าสู่นัดชิงสายได้อีกครั้งค่ะ แอดมินเอเนี่ยช็อกไปเลยนะคะ แล้วก็ทายพลาดค่ะ สถิติตอนนี้คือ สิบ ต่อ ห้า ในที่สุดค่ะ ทีมที่แอดมินตูนเชียร์เนี่ยก็ชนะบ้างแล้ว ยังงงอยู่ว่าฤดูกาลนี้เชียร์ทีมไหนแพ้ทุกทีมเลย
ต้องบอกเพื่อนๆทุกคนว่ายังคงช็อกและก็อึ้งกับผลงานของทีมทั้งสองฝ่ายนะครับ
ค่ะ
และก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมเลยครับ
อืม
ที่มีเกมที่สุดยอดมากๆนะครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะคะ
เกมวันนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นเกม เอ็น บี เอ Finals ก็ว่าได้ซีรีส์นี้เนี่ยสนุกมากๆครับ
เจ็บคอเลยอะ
เสียดายที่มาเจอกันในรอบ สอง ถ้าเกิดไปเจอนัดชิงสายหรือว่าเป็น
อ่าฮะ
เอ็น บี เอ Finals จริงๆเนี่ยจะต้องเป็นเกมที่สุดยอดจะต้องเป็นซีรีส์ที่สุดยอดหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอแน่นอน
อือฮึ
แต่ไม่เป็นไรครับสุดท้ายเนี่ยก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆ Brooklyn Nets ด้วย
ค่ะ
ปัญหาของเกมในวันนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะเห็นกันชัดเจนมากๆว่าการเล่นเป็นทีมของ Brooklyn Nets เนี่ยเป็นรอง Milwaukee Bucks อย่างเห็นได้ชัด
อืม
ในช่วงหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่า Brooklyn Nets เนี่ยโอ้โหเหมือนแบบสู้แบบหนึ่งต่อห้าเควินดูแรนต์นี่คือแบกอยู่คนเดียวเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะมีแต้มที่ค่อนข้างโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมองในมาตรฐานในการเล่นของตัวเขาเองเนี่ยในวันนี้ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานแบบสุดๆเลยไม่ว่าจะเป็นการยิงวงนอกการพยายามทำแต้มต่างๆแต้มหลักๆส่วนมากแล้วเนี่ยก็ได้จากการเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษหลายต่อหลาย
ใช่ค่ะ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
play ของเจมส์ฮาร์เดนครับโดยเฉพาะในช่วงท้าย
อือฮึ
quarter ที่สามครับอย่างที่แอดมินตูนพูดเป๊ะเลยครับการเล่นของเขาเนี่ยดูสับสนอยากจะส่งหรือเปล่าหรืออยากจะยิงเองหรืออยากจะทำอะไรเนี่ยหลายต่อหลายครั้งกลายเป็น
อืม
turnover ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจมส์ฮาร์เดนพอเห็นปุ๊บเนี่ยอยากจะให้สตีฟเนชเนี่ยเรียกไปอยู่ข้างสนามแล้วก็เบิร์ดกระโหลกสักทีนึงครับสำหรับเจมส์ฮาร์เดนในเกมวันนี้ครับ
นึกว่าให้สตีฟแนชลงมาเล่นแทน
และอีกคนหนึ่งครับนั่นคือโจแฮร์ริสในเกมวันนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยคิดว่ามานะครับโอ้โหคือ
เออ
quarter แรกเนี่ยยิงสามคะแนนลงไปแล้วอ้าวละวันนี้แหละโจแฮร์ริสมาแน่นอนแต่สุดท้ายก็ไม่ใช่ครับ
อืม
และเขามาพลาดลูกสำคัญโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมเนี่ยลูกนั้นโล่งๆเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นดูเนี่ยถ้าเกิดลูกนั้นโจแฮร์ริสยิงลงไปเนี่ยดีไม่ดี
ค่ะ
brooklyn Nets อาจจะเป็นฝ่ายชนะในเกมวันนี้ก็เป็นได้ครับคนที่น่าชื่นชมคือบรูซบราวน์กับบเบรกกริฟฟินทั้งสองคนนี้เนี่ยถือว่าอยู่กับเกมมากๆครับพยายามต่อสู้ช่วย
อืม
rebound ช่วยปะทะช่วยพยายามยิงวงนอกครับอย่างเบรกกริฟฟินในวันนี้เนี่ยบางช่วงเนี่ยแบกแต้มนะครับยิงสามคะแนนทดแทนในส่วนที่โจแฮร์ริสเนี่ยทำไม่ได้เลยทำให้
ค่ะ
brooklyn Nets เนี่ยยังคงเกาะแต้มบางซุกบางช่วงนี่คือขึ้นนำเรียกว่าต่อสู้กันได้อย่างสนุกมากๆเลย
อ่าแต่ที่ช็อกแล้วก็น่าผิดหวังมาก ๆ ในเกมวันนี้ค่ะ นั่นก็คือทัพสำรองของ brooklyn Nets ไม่มีใครเลยสักคนที่มีสักกระแต้มเดียวเองนะคะ
อืมจริง
หรือว่าเกมในวันนี้อาจจะใหญ่ไปสำหรับพวกเขาไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเอมิเน่แม้แต่เจฟกรีนค่ะ
เป็นไปได้ครับ
ที่เป็นฮีโร่เลยในเกม ห้า วันนี้ก็หายเงียบค่ะและก็เป็นครั้งแรกค่ะ
อืม
ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ที่ทัพสำรองเนี่ยไม่มีแต้มเลยแม้แต่แต้มเดียวเรียกว่าไม่มีส่วนร่วมกับเกมมาเกิดขึ้นแบบผิดวันมาก
แย่ จริงครับคนที่แอดมินคิดว่าเพื่อนๆทุกคนที่ชมเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับจะต้องยกย่องชื่นชมสรรเสริญรวมไปถึงสงสารด้วยนั่นคือเควินดูแรนต์เพราะว่าผลงานของเขาในวันนี้เนี่ยนะครับถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะครับย้อนกลับไปในเกมห้าเนี่ยเรียกว่าสุดยอดมากๆแล้ววันนี้ก็ยังคงสุดยอดต่อเนื่อง
ๆค่ะ อือฮึ อืมจริงค่ะ
ในเกมวันนี้เนี่ยสี่ quarter กับช่วงหนึ่งต่อเวลาเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วห้าสิบสามนาทีเควินดูแรนต์ลงทุกนาทีในการแข่งขันของเกมวันนี้และเพื่อนๆดูการต่อสู้ของเขาครับไม่ว่าจะเป็นการชนกับ
อะฮะ
giannis อันเทโตคุมโปชนกับบรูคโลเปสและที่สำคัญชนกับพีเจทักเกอร์ทั้งเกมเลยครับวันนี้เราเห็นเควินดูแรนต์เนี่ยล้มลุกคลุกคลานกระแทกกับพื้นเนี่ยหลายต่อหลายครั้งเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่การเล่นเกมบุกการเล่นเกมรับเนี่ยเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ช่วยทั้ง
อือฮึ
rebound ช่วยทั้งการขโมยช่วยทั้งเรียกว่าทำทุกอย่างให้กับทีมแล้วจริงๆการโกยแต้มของเขาเนี่ยสม่ำเสมอมีประสิทธิภาพและก็ต่อเนื่องทั้งเกมเลยนะครับในช่วงท้ายเวลาปกติอย่างที่แอดมินตูนพูดครับตอนแรกเนี่ยเราสองคนก็คิดว่าเขายิงสามคะแนนแล้วก็พาทีมกลับมาชนะได้อย่างมหัศจรรย์มากๆแต่สุดท้ายพอดูภาพช้าเนี่ยด้วยความยาวของเท้าครับมาเหยียบเส้นนิดนึงโอ้โหมันเลยกลายเป็นช่วงต่อเวลาพอเข้าสู่ช่วงต่อเวลาครับรูปเกมของ
เออ ค่ะ อืม
Milwaukee Bucks เนี่ยดีขึ้นมากเลยครับการเล่นเป็นทีมของเขาทุกคนกลายเป็นเหมือนแบบฝูงกวางป่าห้าตัวเนี่ยมาลุมมัจจุราชที่ถือเคียวอยู่ตัวเดียวคนเดียวผอมๆบางๆเนี่ยแล้วก็ค่อยๆกัดกินใส่เควินดูแรนต์ครับความรู้สึกในเกมเนี่ยมันเป็นแบบนั้นเลยจริงๆเกมดำเนินต่อมาเรื่อยๆเพื่อนๆจะเห็นชัดเจนเลยครับว่าพลังในถังสำรองของเขาได้หมดสิ้นลงแล้วครับ play สุดท้ายคือการยิง
อือฮึ อือฮึ ใช่ค่ะ
air ball แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามในเกมวันนี้เนี่ยเขากดไปถึง สี่สิบแปด แต้มนะครับเป็นการทำแต้มในเกม เจ็ด ที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ Playoff เท่าที่เคยมีมาแล้วครับเขากลายเป็นคนที่ สามนะครับในประวัติศาสตร์ของ
ค่ะ
เอ็น บี เอ Playoff เกม เจ็ด ที่ลงทุกนาที แล้วก็มีการทำแต้มระดับอย่างน้อย สี่สิบ แต้ม อีก สอง คนก่อนหน้านี้คือใครอีก สอง คนคือเจอร์รี่เวสต์กับออสการ์โรเบิร์ตสันครับและเบ็ดเสร็จทั้ง
ค่ะ
สาม คนครับแพ้เรียบนั่นหมายความว่าทีมของพวกเขาเนี่ยกลายเป็นเขาต้องมาแบกทีมทั้งหมดเลย สาม คนนี้เนี่ยสำหรับกีฬาประเภททีมเนี่ยแล้วต้องมาแบกคนเดียวแบบนี้ครับเอาเข้าจริงๆแล้วสุดท้ายก็ไม่ไหวจริงๆนะครับในซีรีส์นี้เนี่ยนะครับเควินดูแรนต์เนี่ยลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมด
อืม อือฮึ ใช่ค่ะ อือฮึ
สองร้อยเก้าสิบเก้า นาที นี่คือมากที่สุดในเพลย์ออฟในรอบหลายๆ
ค่ะ
ปีเลยครับครั้งสุดท้ายคือปี สองพันสิบสี่ ตัวเควินดูแรนต์เองเนี่ยแหละครับคือผู้ที่ลงสนามทำการแข่งขันในเพลย์ออฟมากที่สุดนั่นคือ
อือฮึ
สามร้อยยี่สิบสี่ นาที ในซีรีส์ที่เจอกับเมมฟิสกริซลี่แต่ในปีนั้นเนี่ยมีการต่อเวลาค่อนข้างเยอะพอกลับมาในปีนี้ครับหลังจากการกลับมาจากการบาดเจ็บนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่านี่คือผู้เล่นที่แบบ
อือฮึ
สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเจ็บเอ็นร้อยหวายนะครับใครๆต่อใครๆเนี่ยก็คิดว่าการเล่นอาชีพของเขาเนี่ยอาจจะสิ้นสุดลงก็เป็นได้จะกลับมาและจะเหมือนเดิมไหมและเพื่อนๆดูผลงานของเควินดูแรนต์ครับในฤดูกาลนี้เนี่ยเฉลี่ย
ใช่ค่ะ อือฮึ
ยี่สิบเจ็ด แต้มนะครับเจ็ด rebound กับห้า assist การยิงเนี่ยระดับ ห้าสิบ สี่สิบ เกือบจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกโทษด้วยขาดไปแค่อีก สองเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ในฤดูกาลนี้ฤดูกาลปกติเนี่ยเขายิงลูกโทษ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่งั้นก็กลับเข้าสู่คลับ ห้าสิบ สี่สิบ เก้าสิบ ได้อีกครั้งหนึ่งพอเข้าสู่เพลย์ออฟเป็นยังไงพอเข้าสู่เพลย์ออฟผลงานดีที่สุดในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาเองเลยครับในฤดูกาลนี้คือ สามสิบสามจุดสี่ แต้มต่อเกมย้อนกลับไปเกม ห้า กลายเป็นผู้เล่นคนแรกในประวัติศาสตร์ของ
ค่ะ
เอ็น บี เอ Playoff ครับที่สามารถทำระดับอย่างน้อย สี่สิบห้า แต้ม สิบห้า rebound กับ สิบ assist ได้ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนคือเคยทำได้ก็คือแค่ระดับ สี่สิบแต้มแต่เควิน
อือฮึ
ดูแรนต์เป็นคนแรกที่ทำได้แบบนี้ครับแล้วก็มาเป็นเกม เจ็ด ในวันนี้เป็นคนที่ทำแต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ Playoff เกม เจ็ด ที่เคยมีมาแล้วครับจากคนที่หลายๆคนคิดว่าอนาคตในการเล่นบาสของเขาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเดิมกลับกลายเป็นผู้เล่นอันดับหนึ่งนะครับในวงการบาสโลกในปัจจุบันตอนนี้แล้วเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะมีคำตอบแล้วนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยทำไม
อือฮึ อืม ค่ะ
brooklyn Nets เขาถึงกล้าจ่ายให้กับเควินดูแรนต์ที่รู้ดิที่รู้อยู่แล้วว่าฤดูกาลแรกที่จะเข้ามาเนี่ยยังไงก็ต้องนั่งอยู่ข้างสนามไม่สามารถกลับมาทำการแข่งขันได้เนื่องจากการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายที่เท้าฉีกเขาต้องทำการฟื้นฟูหนึ่งฤดูกาลเต็มๆเลยถ้าทุกคนจำได้ตอนนี้ครับเป็นไงฮะสิ่งที่
อะฮะ ค่ะ อือฮึ
brooklyn Nets เขาลงทุนเนี่ย
ยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะพี่เน่
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยนะครับการเล่นแบบนี้เนี่ยหาได้ยากดีไม่ดีเนี่ยอาจจะไม่มีเกิดขึ้นอีกแล้วก็เป็นได้ครับผลงานระดับ
จริง ค่ะ
god แบบนี้เนี่ยสิ่งที่แอดมินเสียดายอยู่นิดเดียวเองครับนั่นคือพวกเขาเนี่ยไม่สามารถผ่านมิลวอกกี้
อือฮึ
bucks ได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยเกม ห้า ที่ผ่านมาผลงานการเล่นของเควินดูแรนต์รวมถึงเกม เจ็ด ในวันนี้ด้วยเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบตำนานที่สุดยอดมากๆอีกอย่างหนึ่งนะครับของเควินดูแรนต์แล้วก็ตำนานของวงการบาส เอ็น บี เอ ด้วยแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามแม้วันนี้เขาจะแพ้เนี่ยแต่ส่วนตัวแอดมินคิดว่า
ค่ะ
เขาอาจอาจจะเปลี่ยนความคิดของหลายหลายหลายต่อหลายคนเลยก็เป็นได้นะครับ เขาได้รับการยอมรับที่มากขึ้น เขาได้การสรรเสริญที่มากขึ้น
อืม จริงค่ะ
มากกว่าตอนที่เขาอยู่กับ Golden State Warrior ด้วยซ้ำไปว่านี่คือการแบกทีมที่แบบสุดยอดมากๆนะครับ
นี่คือการแบกทีมที่แท้ทรูค่ะพี่เน่
แบกทีมของแท้เลยครับ เพราะว่าทั้งไครีเออร์วิงก็บาดเจ็บเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยก็ไม่เต็มร้อยสภาพร่างกายเนี่ยเห็นชัดเจนว่าไม่สมบูรณ์
ค่ะ อือฮึ
แต่เขาเนี่ยทำทุกอย่างที่ทีมต้องการลงทุกนาที
เออ
สอง เกมนะครับ และเกมวันนี้เนี่ยต่อเวลาด้วยไม่ธรรมดานะครับ
คือลูกสุดท้ายที่ปล่อยไปอะค่ะ ตูนคิดว่าชนะแล้วแหละโอ้โหเสียดายนิดเดียวเองจริง
โอ้โหช็อกมาก แต่สุดท้ายทำไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เราก็คงต้องสู้กันต่อไป เกม เจ็ด ในวันนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นครั้งที่
ค่ะ
ห้า นะครับ ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ Playoff ของตัวเควินดูแรนต์เอง เขามีสถิติชนะ สาม แล้วก็แพ้ สอง ครับ วันนี้เนี่ยเพิ่มเป็น
อืม
สอง แต่การทำแต้มเฉลี่ยของเขานะครับใน เอ็น บี เอ Playoff เกม เจ็ด เนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นอันดับ หนึ่ง ตลอดกาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
อืม
ด้วยค่าเฉลี่ย สามสิบหกจุดสอง แต้มต่อเกมนะครับแซงทั้งเลบรอนเจมส์แล้วก็แซงทั้งไมเคิลจอร์แดนเป็นที่เรียบร้อยนี่คือความสุดยอดของเควินดูแรนต์ในตอนนี้ครับ
หลังจากจบเกมแข่งขันในวันนี้นะคะ แม้แต่ตัว เค ดี เองเนี่ยเขาก็คิดว่าลูกสุดท้ายที่เขายิงลงเนี่ยนะต้องเป็นลูก สาม คะแนนยิงลงแล้วก็ทีมชนะ แต่แล้วเนี่ยค่ะเท้าเนี่ยดันไปเหยียบเส้นอยู่นิดเดียวเท่านั้น ในส่วนของเจมส์ฮาร์เดนค่ะ หลังจากจบเกมเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาการบาดเจ็บของเขาที่กล้ามเนื้อต้นขาหลังขวาเนี่ยคือเกรดสองนะคะคือระดับ สอง แต่เขาก็สู้ตายค่ะ ส่วนโจแฮร์ริสเนี่ยเขาก็บอกว่าน่าเสียดายจริงๆค่ะเขาน่าจะยิงดีกว่านี้ไม่อย่างนั้นทีมเนี่ยคงจะไม่มาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้
โจแฮร์ริสเนี่ยก็ถือว่ารู้ตัวเองดีเนี่ยนะครับงานของ Brooklyn Nets ครับในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะครับหลายๆคนก็ถามเข้ามานะครับว่า Brooklyn Nets ที่ไม่ได้แชมป์ครั้งนี้เนี่ยพวกเขาจะทีมแตกหรือเปล่าต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ครับว่า
อือฮึ
Big Three ทั้ง สาม คนนี้เนี่ยยังคงอยู่ในสัญญานะครับในฤดูกาลหน้ายังคงอยู่ในสัญญา แต่ในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยงานของ Brooklyn Nets คือการยืดสัญญาของทั้ง สาม คนออกไปครับต่อสัญญาของทั้ง
ค่ะ
สาม คนออกไป ซึ่งถ้าเกิดรวมกันแล้วทั้ง สาม คนนี้เนี่ยอาจจะมีมูลค่ากว่า ห้าร้อย ล้านเหรียญก็เป็นได้นะครับนี่คือสิ่งที่ทาง Brooklyn Nets เนี่ยต้องปวดหัวแน่นอนเพราะว่ามูลค่ามหาศาลเหลือเกินเท่านั้นยังไม่พอครับ
อ่าฮะ
พวกเขายังต้องมีการพิจารณาผู้เล่นคนอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง free agent ของทีมตัวเองนะครับบรูซบราวน์อย่างเงี้ยเจฟกรีนเบรกกริฟฟินรวมไปถึงตัวสเปนเซอร์ดินวิดดี้ด้วยว่าจะเอายังไงจะมีการเทรดหรือเปล่าหรือจะอยู่กับทีมต่อไปครับหลังจากที่เขาเจอปัญหาบาดเจ็บที่บริเวณเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกบางส่วนเนี่ยนะครับเราต้องมาติดตามชมในจุดนี้
อืม อืม ค่ะ อืม
รวมไปถึงการมองหาผู้เล่นคนอื่นๆครับเข้ามาเสริมเข้ามาทดแทน
อืม
และการพัฒนาผู้เล่นที่มีอยู่ในทีมครับไม่ว่าจะเป็นอย่างนิโคลัสแคลกสตันอะไรแบบนี้ครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นการบ้านของผู้บริหาร Brooklyn Nets ทั้งสิ้นเลยครับเราต้องมาติดตามชมกันต่อมีอะไรคืบหน้าเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเราสองคนจะมาคอยทำให้ทุกคนทราบกันดี
ค่ะ
หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับหลายต่อหลายคนครับก็พูดว่าการพ่ายแพ้ของ Brooklyn Nets ในครั้งนี้เนี่ยคล้ายๆกับ
อ่า
Golden State Warriors ที่แพ้ Raptor ครับจากการบาดเจ็บของผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นอย่างไครีเออร์วิงนะครับรวมถึงการกลับมาที่ไม่สมบูรณ์แบบครับของเจมส์ฮาร์เดนแต่อยากจะบอกเพื่อนๆแบบนี้ครับว่าการบาดเจ็บเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับของฤดูกาลเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขัน
อืม ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้จริงๆครับวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าพวกเขาแพ้ทีมที่ดีกว่า นี่คือสิ่งที่ต้องให้เครดิตกับทางทีม Milwaukee Bucks นะครับไม่เป็นไรครับต่อสู้กันต่อไปในฤดูกาลหน้ากลับมากันเต็มๆครับและเดี๋ยวเรามารอชมกันแล้วเจอกันในสนามนะ เค ดี ในฤดูกาลหน้าสำหรับ Milwaukee Bucks เนี่ยนะพอพูดถึงการเล่นเกม เจ็ด เนี่ยการเล่นเกม เจ็ด ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของพวกเขานะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ใน เอ็น บี เอ Playoff รอบแรกหลังจากวันนั้นก็มาเป็นเกมวันนี้ครับและพอพูดถึงการเล่นเกม เจ็ด เนี่ยมันไม่ค่อยดีครับสำหรับ Milwaukee Bucks ในประวัติศาสตร์ของพวกเขาเนี่ยชนะแค่สองนะครับแพ้ถึง แปด และถ้าเกิดมองในภาพรวมการเล่นซีรีส์แบบ สี่ ใน เจ็ด เกมแบบนี้เนี่ยในยามใดก็ตามครับที่พวกเขามีการตามซีรีส์สองต่อศูนย์แบบนี้เนี่ยพวกเขาไม่เคยชนะเลยนะครับในซีรีส์เจ็ดเกมและยื้อไปจนถึงเกม เจ็ด สิบห้า ครั้งไม่เคยชนะเลยครับเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นสถิติหรือว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ต่างๆครับไม่เป็นใจให้กับ
อือฮึ
Milwaukee Bucks เลยแต่พอเปิดเกมมาในวันนี้เนี่ยพวกเราต้องชื่นชมผลงานการเล่นของ
ค่ะ
Milwaukee Bucks ทุกคนเลยจริงๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำของทีมครับอย่าง giannis อันเดตกุมโปวันนี้เนี่ยเขาแสดงความเป็นพญากวางความเป็น เอ็ม วี พี สอง สมัยของเขาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับเขาอยู่กับเกมตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะเจอทาง
อืม
Brooklyn Nets เนี่ยใช้กลยุทธ์แบบไหนครับพยายามบีบให้เล่นไกลๆห่วงเนี่ยเขาก็ยิงได้นะครับในเกมวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นระยะกลางหรือจะเป็นสามคะแนนวันนี้ก็มาพยายามต่อสู้พาทีมเนี่ยแบกทีมขึ้นหลังครับในยามที่ดรูฮอลิเดย์กับคริสมิดเดิลตันเนี่ยมีเกมบุกที่เน่ามากๆครับในโดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกเพื่อนๆใช่ไหมครับว่าในครึ่งแรกเนี่ยทั้งคริสมิดเดิลตันและก็ดรูฮอลิเดย์เนี่ยยิงคนละ
อือฮึ อะฮะ
สิบเอ็ด ครั้ง สิบเอ็ด ครั้งเนี่ยแต่ละคนยิงลงไปแค่คนละสองครั้งเท่านั้นเองนะครับแต่พวกเขายังคงอยู่ในเกมได้นั่นเป็นเพราะว่า giannis อันเดตกุมโปเนี่ยแหละครับเท่านั้นยังไม่พอความกดดันแต่ละ play ของ
อือฮึ
giannis วันนี้เนี่ยสูงส่งมากๆนะครับเพื่อนๆลองสังเกตครับในจังหวะที่เขายิงลูกโทษแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหความกดดันนี่มันมหาศาลมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ มีเสียงนับช่วยนับตลอดเวลา
เสียงนับทั้งสนามครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าคนในเกมวันนี้เนี่ยนับ หนึ่ง สอง สามสี่ เรียกว่าทุกอย่างเนี่ยจังหวะที่เขากำลังพยายามจะซ้อมเป็นเขาเรียกเป็น
เออ
routine นะครับก่อนที่นักกีฬาสักคนเนี่ยเขาจะยิงลูกโทษเนี่ยส่วนมากเขาจะมีปั่นบอลบ้างเคาะบ้าง
ค่ะ
giannis เนี่ยเขาก็จะต้องมายิงก่อนสักแป๊บนึงเสร็จแล้วค่อนข้างนานเหมือนกันเนี่ยแหละครับแต่เขาก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับพยายามต่อสู้กับจุดด้อยของตัวเขาเองวันนี้ได้ถือว่าค่อนข้างโอเคมากๆย้อนกลับไปในเกมที่ผ่านมานะครับเกมที่หกเนี่ยถือว่าระยะการทำแต้มของ
อืม ใช่ค่ะ อือฮึ
giannis ในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยใกล้ปากห่วงมากที่สุดแต่ในเกมวันนี้เนี่ยถือว่า Brooklyn Nets เนี่ยเขาบีบให้ giannis เนี่ยเล่นไกลห่วงมากที่สุดเลยครับเฉพาะในช่วงครึ่งแรกเนี่ยนะครับเป็นช่วงครึ่งแรกที่เขามีระยะการทำแต้มเนี่ยไกลห่วงมากที่สุดแล้วในซีรีส์นี้แต่เขาก็ยังคงพยายามต่อสู้ได้เป็นอย่างดีเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเกมเนี่ยดำเนินมาจนถึง
อือฮึ
สามสิบสอง นาทีเกือบจะจบ quarter ที่สามเนี่ยทีมของ Milwaukee Bucks เนี่ยนอกจาก giannis แล้วมีแค่คริสมิดเดิลตันคนเดียวนะครับที่ได้มีโอกาสยิงลูกโทษยิงลูกโทษลูกที่ที่ว่านี้เนี่ยก็คือจังหวะที่เขาได้ฟาวล์เทคนิคในช่วงต้นเกมหลังจากนั้นไม่มีใครโจมตีห่วงได้เก็บฟาวล์ได้เลยนะครับการตัดสินวันนี้หลายต่อหลายครั้งครับของกรรมการเนี่ยเรียกว่าค้านสายตาของแฟนบาสทั้งโลกจริงๆแต่มันไม่ใช่ค้านสายตาแค่ฝั่งเดียวนะครับมันเป็นของทั้งสองฝั่งทาง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
Brooklyn Nets เองก็เซ็งการตัดสินของกรรมการเช่นเดียวกันครับผู้เล่นของ
อะฮะ
Milwaukee Bucks หลายต่อหลาย play ก็เซ็งการตัดสินของกรรมการเช่นเดียวกันในจุดนี้ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นก็ยกผลประโยชน์ไปกรรมการก็ปล่อยไปในเกมเกมนี้เนี่ยก็ดำเนินกันต่อไปในช่วงหนึ่งเนี่ยเราคิดว่า
อืม
Brooklyn Nets เนี่ยน่าจะปิดเกมไปได้แล้วนะครับเพราะว่าจังหวะที่ทั้ง
ใช่ค่ะ
เควินดูแรนต์เนี่ยกระโดดยัดห่วงได้ฟาวล์ลง
อือฮะ
หรือจะเป็นการยิง
อืม
สาม คะแนนชิงแป้นลงของเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยเรียกว่ามีทั้งดวงมีทั้งฝีมือแบบนี้ แต่สุดท้ายครับทางมิลวอกกี้บัคส์ที่นำโดยพญากวางคนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ยอมไม่ยอมหลุดจากเกมนะครับพยายามโจมตีห่วง
อือฮึ
แล้วก็ไม่ใช่แค่เจมส์ฮาร์เดนคนเดียวนะครับที่มีดวงยิง
อือฮึ
สาม คะแนนชิงแป้นลง ตัว giannis อันเทโตกุมโปก็มีดวงเหมือนกันครับยิงกระแทกแป้นลงเหมือนกันเรียกว่าเป็นลูกที่แบบไม่ได้ตั้งใจแน่นอน แต่มีโชคครับเท่านั้นยังไม่พอพวกเขายังได้ทั้งจรูฮอลิเดย์คริสมิดเดิลตันที่แย่มาทั้งเกมเลยนะครับค่อยๆอยู่ดีกลับมาเฉยเลยจรูฮอลิเดย์เนี่ยยิงเป็นชุดเลยไม่ว่าจะเป็น
อืม
สาม คะแนนยิงระยะกลาง
อะฮะ
เรียกว่าต่อสู้ให้กับทางมิลวอกกี้ bucks ได้เป็นอย่างดี มันเลยกลายเป็นช่วงท้ายๆเนี่ยคล้ายๆกับทางมิลวอกกี้ bucks เนี่ยห้ารุมหนึ่ง ห้ารุมหนึ่งนี่คือรุมใส่เควินดูแรนต์เพียวๆเลยครับและพวกเขาก็สามารถทำได้ครับที่น่าชื่นชมอีก สอง คนตัวหลักเลยครับนั่นก็คือบรูคโลเปสและก็ พี เจ ทักเกอร์บรูคโลเปสในเกมวันนี้เนี่ยครับช่วงที่คริสมิดเดิลตันกับจรูฮอลิเดย์เนี่ยการเล่นเกมบุกของเขาเน่ามากๆเนี่ยบรูคโลเปสยิง สาม คะแนนเป็นชุดเลยไม่ว่าจะเป็นมุมซ้ายมุมขวาทำได้หมดเลยครับรวมไปถึงการเก็บแต้มใต้แป้นวันนี้บรูคโลเปสเนี่ยนอกจากการเล่นเกมรุกแล้วยังมีการเล่นเกมรับพอพูดถึงการเล่นเกมรับเนี่ยไม่มีใครเกิน
อือฮึ ค่ะ
พี เจ ทักเกอร์แน่นอนครับในเกมวันนี้เนี่ยโอ้โหบทบี้ขยี้ใส่เควินดูแรนต์พยายามทำให้ชีวิตของเควินดูแรนต์เนี่ยยากมากที่สุดแม้ว่าเควินดูแรนต์จะยอดเยี่ยมขนาดไหนเนี่ยนะครับการต่อสู้กับ
โอ้โฮจริงค่ะ ไล่ตาม เคดี เป็นว่าเล่นเลย เออ
พี เจ ทักเกอร์ก็ต้องยอมรับว่าเหนื่อยมากๆเพราะว่า
อืม
พี เจ ทักเกอร์นี่คือกัดไม่ปล่อยแม้ว่าจะตัวเตี้ยกว่าเยอะมากๆก็ตามเขาก็พยายามไล่บี้ครับหายใจรดรักแร้ของเควินดูแรนต์ก็ตามตามทั้งเกมเลยอยู่แค่รักแร้เนี่ยแหละครับ
จริงอยู่แค่รักแร้จริงไม่ถึงต้นคอ
พยายามสู้ทุกอย่างตอนสุดท้ายเนี่ยแม้ว่าจะฟาวเอาเนี่ยแต่ต้องยอมรับเลยว่าใจของ พี เจ ทักเกอร์วันนี้เนี่ยมาเต็มๆเลยครับแล้วก็ไม่ใช่แค่เกมรับวันนี้
ค่ะ อืม
พี เจ ทักเกอร์ก็มียิง สาม คะแนนด้วยทั้ง สอง คนนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์การยิง สาม คะแนนดีกว่าโจแฮร์ริสอีกครับโอ้โหเรียกว่ามันเจ็บช้ำมากๆเลยสำหรับ brooklyn Nets พอเห็น พี เจ ทักเกอร์กับบรูคโลเปสยิงดีกว่าโจแฮร์ริสจบเกมวันนี้นะครับ giannis อันเทโตกุมโปเนี่ยเขาจัดให้ สี่สิบ แต้มกับ สิบสาม rebound เลยกลายเป็นผู้เล่นคนที่ ห้า นะครับในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ Playoff เกม เจ็ด ที่สามารถทำระดับอย่างน้อย สี่สิบแต้มกับ
อืม
สิบ rebound แบบนี้ครับ อีก สี่ คนคือใครคนแรกคือเอลจินเบเลอร์ครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็มาเป็นเจอร์รี่เวสต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็มาเป็นชาลส์บาร์คลีย์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม
อะฮะ
และสุดท้ายที่เคยเกิดขึ้นครับนั่นคือทิมดันแคนในปี สองพันหก หลังจากวันนั้นก็มาเป็นวันนี้ครับ giannis อันเทโตกุมโปสามารถทำได้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆลองดูนะครับฝั่งของ brooklyn Nets เนี่ยเควินดูแรนต์เนี่ยสร้างเกมประวัติศาสตร์ครับไม่ว่าจะเป็นการกดแต้มมากที่สุดของผู้เล่นในการเล่นเกม
อือฮึ
เจ็ด เอ็น บี เอ Playoff เนี่ยดังนั้นครับการที่จะต่อสู้กับเกมประวัติศาสตร์ของทีมตรงข้ามได้แบบนี้ นั่นหมายความว่าตัวของเขาผู้นำเบอร์หนึ่งของทีมเนี่ยจะต้องมีเกมประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันและ
อืม
giannis ก็ทำได้ครับวันนี้เขาก็สร้างประวัติศาสตร์อย่างที่บอกเนี่ยนะครับคนที่
ค่ะ
ห้า เท่านั้นนะครับที่สามารถทำได้แบบนี้การทำระดับอย่างน้อยนะครับ สี่สิบ
ค่ะ
แต้มกับ สิบ rebound ใน เอ็น บี เอ Playoff เกม เจ็ด เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆแน่นอนครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย
โอ้โฮไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยค่ะ ปีนี้นะคะเราเห็นการกลับมาค่ะจากการตามซีรีส์สองต่อศูนย์ถึงสามครั้งนะคะถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ Playoff ในการแข่งขันครั้งเดียวแบบนี้ค่ะปกติแล้วเนี่ยค่ะทีมที่นำซีรีส์อยู่สองต่อศูนย์เนี่ยเกิดขึ้นทั้งหมดเลยนะคะในการแข่งขันทั้งหมดใน
ใช่
สี่ร้อยสามสิบสาม ซีรีส์ เก้าสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะสามารถปิดซีรีส์ได้ค่ะมีเพียงแค่ หก จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบ ซีรีส์เท่านั้นค่ะที่สามารถจะ comeback กลับมาได้ และวันนี้ Milwaukee Bucks ก็สร้างประวัติศาสตร์เป็นซีรีส์ที่ สามสิบ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าน้อยมากๆ แต่พวกเขาก็สามารถทำได้ค่ะ
หันไปพูดถึงทัพสำรองของพวกเขาสักหน่อยครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยแอดมินตูนพูดถึงทัพสำรองของ Brooklyn Nets ว่าในเกมวันนี้เนี่ยแทบจะไม่มีส่วนร่วมเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่มีสักแต้มเลย
อืม
ในส่วนของ Milwaukee Bucks ในเกมวันนี้เนี่ยก็มีแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับที่สามารถทำแต้มได้นั่นคือแพท
ค่ะ
คอนตันวันนี้กด สาม คะแนนไป สาม ลูกครับมี เก้า แต้ม
อืม
แต่เป็น เก้า แต้มที่แบบมีค่ามากๆให้กับทีม Milwaukee Bucks ในวันนี้ครับ
จริง สำหรับซีรีส์นี้ค่ะ ตูนว่าไม่ว่าจะเป็นเกม ห้า หรือเกม เจ็ดเนี่ยที่เพิ่งจบไปหมาดๆวันนี้ค่ะถือว่าเป็นคลาสสิกเกมของประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ ไปตลอดกาลได้เลยนะคะเนี่ยชัยชนะในวันนี้ค่ะจะยิ่งทำให้
ใช่
Milwaukee Bucks มีความมั่นใจนะคะแล้วก็ยิ่งเติบใหญ่ไปในอนาคตค่ะดีใจกับพวกเขาจริงๆ
เห็นด้วยกับแอดมินตูนมากๆเลยครับเกมในวันนี้ถือว่าเป็นคลาสสิกมากๆนะครับ
อืม
การต่อสู้ของผู้เล่นเบอร์หนึ่งทั้งสองฝั่งผู้เล่นเบอร์หนึ่งทั้งสองฝั่งในเกมวันนี้เนี่ยไม่มียวบไม่มีหาย
อืม
เดินหน้ามุ่งมั่นพาทีมคว้าชัยชนะให้จงได้ทั้งสองทีมเนี่ยต่อสู้กันได้เป็นอย่างดีครับและในยามใดก็ตามครับที่ผู้เล่นเบอร์หนึ่งของทั้งสองทีมต่อสู้ดวลกันแบบนี้เนี่ยครับถือว่าเป็นกำไรของคนดูทั้งสิ้นเลยครับโดยเฉพาะการเล่น
อืม
เอ็น บี เอ Playoff เกม เจ็ด ในประวัติศาสตร์เนี่ยมีแค่สาม
ค่ะ
ครั้งเท่านั้นนะครับรวมเกมวันนี้ด้วยเป็นครั้งที่ สาม ที่ผู้เล่นเบอร์หนึ่งของทั้งสองทีมนี้เนี่ยมีการต่อสู้กันและกดแต้มระดับอย่างน้อยคนละ สี่สิบ แต้มแบบนี้ครับโอ้โหเรียกว่ากำไรสุดๆเลยครั้งแรกเนี่ยต้องย้อนกลับไปในยุคหกสิบ
ค่ะ
นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ตอนนั้นแซมโจนกับออสการ์โรเบิร์ตสันครับแล้วก็มาเป็นในปี
อืม
สองพันแปด ครับพอลเพียสกับเลบรอนเจมส์ในตอนนั้นเนี่ยต่อสู้กันได้อย่างสนุกมากๆครับจากวันนั้นก็มาเป็นวันนี้ครับเควินดูแรนต์กับ
อืม
giannis อันเทโตกุมโปครับโอ้โหสนุกมากๆครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ทั้งสองคนนะคะ มีแววตาที่มุ่งมั่นแล้วก็ไม่หลุดจากเกมเลยค่ะ ตูนสังเกตได้จากแววตาทั้งคู่ไม่มีท้อถอยแล้วก็ลดละเลยนะคะ
หลังจากจบเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับเพื่อนของพวกเราสองคนเนี่ยที่อยู่ที่เมืองเล็กๆเมืองหนึ่งครับในรัฐวิสคอนซินเนี่ยเขาก็ได้ส่งข้อความมาทันทีเลยนะครับเรียกว่าเต็มไปด้วยความภูมิใจสะใจและก็ดีใจครับโอ้โหทีมของพวกเขา Milwaukee Bucks เนี่ยถือว่าเป็นทีมกีฬาบาสเกตบอล
ค่ะ อื มค่ะ
เอ็น บี เอ ทีมเดียวนะครับของรัฐวิสคอนซิน
อ่าฮะ
ตอนนี้พวกเขากำลังจะมีลุ้นเข้าสู่ เอ็น บี เอ Finals อีกครั้งหนึ่งครับย้อนกลับไปในปี
อื ม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
อือฮึ
ในปีนั้นเนี่ยเขาสามารถคว้าแชมป์ได้เวลาผ่านไป ห้าสิบ ปีบัดนี้ครับพวกเขากำลังจะมีลุ้นอีกครั้งหนึ่งครับในการคว้าแชมป์
ค่ะ ค่ะ
เอ็น บี เอ ในรอบ ห้าสิบ ปี
นานมาก
นานมากครับเราต้องมาติดตามชมกันนะครับแต่กว่าจะถึงวันนั้นวันนี้เนี่ยต้องขอแสดงความยินดีกับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งครับ
ๆใช่ค่ะ อือฮึ
Milwaukee Bucks ถือว่าเป็นทีมที่ดีกว่าเป็นทีมที่พร้อมเพรียงมากกว่าต่อสู้ร่วมพลังกันนะครับต่อสู้กับผู้เล่นอันดับหนึ่งของโลกบาสเกตบอลในตอนนี้อย่างเควินดูแรนต์ครับถ้าเกิดพวกเขาไม่รวมพลังกันแบบนี้เนี่ยไม่มีทางที่จะเอาเควินดูแรนต์ลงแล้วก็
ค่ะ อือฮึ อืม
Brooklyn Nets ลงแน่นอนวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีและก็ชื่นชมจากใจเลยครับวันนี้
ใช่ค่ะ
Milwaukee Bucks ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเขาจะไปถึงแชมป์หรือเปล่าเรามาติดตามชมกันครับ
โอ้โห ถ้าผ่านทีมที่แข็งแล้วก็ดีอย่าง Brooklyn Nets ได้ ตูนว่าเนี่ยก็มีลุ้นเลยค่ะมิเน่แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะสำหรับ
มีลุ้นแล้วครับ
Milwaukee Bucks ค่ะ คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะกำลังเข้มข้นเลยต้อง subscribe ด่วนเลยค่ะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ ดี เอ็น เอ ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ